สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee ในครั้งที่แล้วเอิ้นได้พูดถึงนวัตกรรมของการจัดงานที่เรียกได้ว่าเป็น Virtual แบบ Complete Set ครั้งแรกของประเทศไทย ซึ่งตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบ New Normal มากๆเลยนะคะ หลายคนก็อยากจะเห็นว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง มาค่ะ วันนี้เอิญจะพาทุกคนไปเที่ยวชมงาน Startup Thailand and Innovation Thailand Expo สองพันยี่สิบ แต่เอิญไม่ต้องเดินทางไปที่งาน เอิญอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เพราะเอิญจะไปที่งานแบบนี้ ไปกันเลย เข้ามาแล้วค่ะ โห เหมือนจริงมากๆ ตรงนี้มีเวที แล้วก็มีห้องต่างๆ ให้เราได้เลือกเข้าทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองค่ะ เดี๋ยวเราไปชั้นสองกันดีกว่า เดี๋ยวไปหาลิฟต์ก่อน อ๋อ เดี๋ยว โลก Virtual โลกเสมือนทำอะไรก็ได้ ขึ้นไปชั้นสองกันเลย มาถึงแล้ว ชั้นสอง เป็นเรื่องของ opportunity หรือว่าโอกาสต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจหรือว่าการงาน เดี๋ยวไปดูห้องแรกกันก่อน Marketplace อยากจะเข้าไปก็แค่คลิก เข้ามาแล้ว พอเข้าไปใน Marketplace นะคะ ก็เหมือนกับเราเข้าไปเยี่ยมชมบูธต่างๆ ค่ะ แล้วก็ยังมี Pitching Stage ให้เราเข้าไปดูได้ด้วย ถ้าเรากดเข้าไปดูแล้ว ถ้าหากว่าตารางเวลาตอนนั้นเนี่ยมีการ Pitching กันอยู่ เราก็จะเห็นการ Pitching ของแต่ละบริษัทเลยค่ะ มี Business Matching ด้วย ถ้าเรากด Business Matching เข้าไปเนี่ย ก็จะมีตารางในการนัดหมายนะคะทำวิดีโอคอลผ่านระบบเพื่อทำ Business Matching กับบริษัทที่เราเลือก กลับมาที่บูธของบริษัทต่างๆ ค่ะ สมมุติว่าเอิ้นไปที่ Startup Zone กดเข้าไป แล้วก็เลือกเลยค่ะว่าเราอยากจะได้ด้านไหน สมมุติว่าเราเลือกไปที่ FinTech พอเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นบูธของบริษัทต่างๆ พอกดเลือกเข้าไปที่บูธของเขา ก็จะเจอกับบูธที่หน้าตาเหมือนกับบูธเวลาที่เราเดินเข้าไปในงานจริงๆค่ะ อยากจะได้โบรชัวร์แทนที่เราจะหยิบใช่ไหมคะ เราก็กดที่ปุ่มโบรชัวร์แล้วเราก็จะสามารถดาวน์โหลดโบรชัวร์ได้ อยากจะคุยกับคนที่บูธกดที่คนค่ะ แล้วเราก็จะสามารถแชทกับ staff ที่บูธนั้นได้ ทางด้านขวามือค่ะ จะเห็นช่องของการแชทอยู่ โอ้โห เห็นไหมคะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับเราไปอยู่ที่งานจริงๆ ไม่ได้แตกต่างเลยค่ะ เดินไปที่งานทำอะไรได้ Virtual Event แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกัน และห้องนี้ Business Consulting บริการให้คำปรึกษาจากสุดยอด mentor และผู้เชี่ยวชาญจากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็สถาบันการศึกษากว่า หกสิบ ท่าน อยากรับคำปรึกษาก็แค่คลิก ทั้งหมดนี้ฟรีนะคะ และสำหรับใครที่กำลังหางานต้องนี่เลย Job Market เข้าไปเลย รับสมัครงานกว่า หกร้อย ตำแหน่งเลย เข้ามาแล้วก็จะเจอกับงานด้านต่างๆ ให้เราเลือกเลยค่ะ กดเข้าไปแล้วก็จะมีบริษัทต่างๆ ที่กำลังเปิดรับสมัครคนทำงานอยู่ สนใจงานไหนก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดกันต่อได้เลย หรือว่าอยากจะได้รับคำปรึกษาในการเขียนเรซูเม่ให้ดี ก็เลือกเรซูเม่คลินิกไม่ใช่แค่นี้นะคะ ยังมีการประกาศรางวัลอันทรงเกียรติ Prime Minister Award แล้วก็ยังมีดนตรีสดแสดงให้ดูด้วย เหมือนกับเราเข้าไปอยู่ในงานจริง ๆ เลยล่ะค่ะ ไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนเลยค่ะ ใครที่อยากสัมผัสก็แค่เข้ามาที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ และห้องนี้ฟอรัมค่ะ หลากหลายหัวข้อสัมมนาจาก speaker กว่า แปดสิบ ท่าน จากทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ มีหัวข้อน่าสนใจมากมาย ชอบหัวข้อไหนก็เลือกฟังหัวข้อนั้นดูตามตารางได้เลย คลิกเข้ามาที่ส่วนของฟอรัมก็จะได้รับชมการสัมมนาจาก speaker เจ๋งๆ จากทั้งไทยและต่างประเทศมากมายหลายท่านด้วยกันเลยค่ะ หลังจากจบวันที่ สี่ กันยายนไปแล้ว เขาก็จะมีการ save เอาไว้แล้วเราก็สามารถกลับมาดูย้อนหลังกันได้อีกค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่เรียกได้ว่า MICE Innovation หรือว่านวัตกรรมของการจัดงานอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ ซึ่ง Complete Set ขนาดนี้เนี่ยครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ที่สำคัญไม่ต้องเดินทางไปที่จัดงานด้วย แต่ก็ได้รับประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกได้ไม่แตกต่างไปจากเหมือนไปร่วมงานที่สถานที่นั้นจริง ๆ เลยล่ะค่ะ ถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมของการจัดงานที่มาตอบโจทย์ชีวิตยุค New Normal อย่างแท้จริงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ